有咱了话这到这这来哦，苦龙，过个有空有空，有空，买也不上万都是个有，上万的唱的出来有啊，上万上万，我来去我来矿我来容易。
นี่ทุกคนนี่เขาก็ตอกไข่นะ
还有，还有你咱也有我也讲给你不拉这种事，讲说太有，忙快啊，没里的就这样的，给不得雷木个雷破个雷木个。
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะ ก็วันนี้ จะพาพี่ๆมาอาบน้ำมนต์กันนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ9 โมงเช้าแล้วทุกคนก็ เพิ่งจะไปส่งผักเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะ เดี๋ยว วันนี้น่าจะพาพี่ๆมาอาบน้ำมนต์กันนะทุกคนก็รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงผมเนี่ย จะ ตกมากๆเลยนะ จะดวงตกมากๆ แล้วก็ทำอะไรก็รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ก็ต้องเล่าย้อนไปถึงไอ้ต้องเล่าย้อนก่อนนะพี่ว่าตั้งแต่ผมเนี่ยไป นอนห้างเพื่อนทีทุกคน ไปนอนห้างเพื่อนทีแล้วก็เจอไอ้แสงประหลาดอะคล้ายๆแสงของผีโพงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็คือตั้งแต่ผมไปถ่ายนอนห้างวันนั้นอะคืนนั้นอะแล้วก็ไปคนเดียวอะ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมกลับมาบ้านอะมันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ตามผมมาที่บ้านเลยนะ ก็คือตั้งแต่คืนนั้นอะ คือผมทำอะไรก็รู้สึกว่าจะ ซวยไปทุกเรื่องซะทุกเรื่องเลยนะ แล้วก็นอนก็นอนไม่หลับเหมือนว่ามีคนกลางคืนอ่ะ มันเหมือนมีคนมาเรียกผมนะทุกคน ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีละ ผมเนี่ยอยากจะอาบน้ำมนต์เพื่อที่ว่าล้างความพวกสิ่งไม่ดีเลยนะ ก็ต้องเล่าว่าบางคืนนะผมก็นอนไม่หลับนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมเกิดความกลัวไง บางครั้งนะผมกลัวมันจะเกิดอันตรายต่อลูกผมได้นะ บางคืนนะผมก็ต้องมานอนหนีมานอนข้างนอกนะหนีมานอนตรงเปลนะ บางคืนก็ไม่นอนในห้อง เพราะว่า เสียงเนี่ยมันรบกวนผมมาก เหมือนมันเรียกผมตลอดเวลาเลย ทำให้ผมเนี่ยนอนแทบจะไม่หลับเลยนะ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะ มาอาบน้ำมนต์ ก็น้ำมนต์ก็คืออยากจะไปเชิญ ผมเนี่ยจะไปเชิญนายพรานนะทุกคน ก็จะเป็นนายพรานที่เคยเข้าป่าบ่อยนะทุกคน คนนี้เขาจะมี วิชาความรู้พอสมควร ก็เป็นนายพรานคนเดียวกับที่ผมกับจินดาเนี่ย เคยพา เอ้ยไม่เคยวานให้เขาเนี่ยนำทางเข้าป่านะทุกคน ก็เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไป ตามเขาก่อนนะทุกคน ก็เดี๋ยวเอาไว้เขามาถึงแล้วผมจะถ่ายทุกคนดูอีกทีนะ ก็ตอนนี้นะแป๊บนึง ตอนนี้ลูกสาวเนี่ยงอนอยู่นะ ครับคะ งอนนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยมันดื้อไง ผมเอ็ดไปทีหนึ่งร้องไห้เลย ก็โอเค เดี๋ยวเราไปตามนายพรานกันก่อนดีกว่า อารมณ์ดีละ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปตามนายพรานแล้วถ่ายลูกสาวให้ดูกัน นี่นะ หน้าเลอะมากเลยเล่นดินมาเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เนี่ยยังร้องไห้อยู่เลยนะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยที่ผมนอนในห้องใช่ป่ะตอนแรกนอนในห้องไปมาก็คือรู้สึกว่าบางคืนนะผมนอนในห้องแทบจะไม่หลับต้องหนีออกมานอนข้างนอกนะทุกคนเพราะว่ากลัวมันจะเป็นอันตรายต่อ ครอบครัวผมได้นะ เพราะว่า บางครั้งอ่ะเหมือนมันยืนอยู่หลังบ้านเลยทุกคนเหมือนมันยืนแล้วก็แบบอันนี้คือเหมือนในคือไม่รู้ว่าละเมอหรือว่าฝันหรือว่าอะไรนะก็คือนอนอยู่อ่ะเหมือนมันมาเรียกผมหลังบ้านหลังบ้าน ห้องข้างหลังบ้านเหมือนมันเรียกผมอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า มันท่าไม่ค่อยดีแล้วเราก็ควรอาบน้ำมนต์เพื่อว่าล้างสิ่งไม่ดีออกจากตัวเราหน่อยก็ดีนะ ก็เรามีลูก2 คนแล้วด้วย ก็โอเคผมลืมไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปตัดแม่ผมเนี่ยให้ไปผมเนี่ยไป ตัดพวกกิ่งไผ่มานะคือไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะเดี๋ยวผมจะต้องไปตัดกิ่งไผ่มาก่อนแล้วก็เดี๋ยว ตัดเสร็จก็เดี๋ยวจะไปตาม ลุงพรานนะ ก็นี่นะทุกคนก็เป็นไม้ที่เราได้ทำการตัดมานะทุกคนก็น่าจะ ประมาณนี้มั้งผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวต้องมาเหลาแล้วก็มาแต่งอีกหน่อยนะคือไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรกันแน่ผมเองก็ไม่เคยอาบน้ำมนต์พิธีอะไรแบบนี้นะ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมอาบอะไรแบบนี้นะทุกคน อันนี้ผมไม่เคยเจอนะเขาไม่รู้ว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรนะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะเหลาให้เรียบร้อยก่อนไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่รู้เห็นปะ นี่นะถ้าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าถ้ามันผิดพลาดอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดใหม่ให้เขานะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ ไปตามเขาแล้วตอนนั้นเขายังไม่ว่างไงเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวถ้าเขามาถึงเดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคนแต่คร่าวๆก็ นี่ก็อย่างแรกนะทุกคน ก็โอเคทุกคนตอนนี้ ในทางเราก็มาถึงแล้วนะก็นี่นะผมน้ำสองถัง
你啥啥嘞？
ไปแล้ว
你啥啥嘞？
ตาในช่วยเลยอ่ะมันว่า
你这个。
เขาทำถึงอายุนะก็24นะ นี่เขาก็กำลังจะเตรียมอะไรนะมัดสายสิญจน์นะสายสิญจน์นี่เขาก็เป็นคนเอามาเองนะทุกคน เขาเตรียมมาแล้วก็นี่ก็จะเป็น พวกหมากพลู
你上的上的，
อ๋อไข่วัดไข่อะไร ไข่อะไร แล้วก็เนี่ยนะทุกคนก้านที่เขาบอกว่า
มาใส่เลยกาได้มา
วันละ พ่อกู
เอาเรื่องเขา
วันแล้วเนาะที่ใส่ เดียวพอละ
อืมใส่ด้วย
นี่นะครับผม ประมาณนี้นะก็ผมเองก็ไม่ได้อาบน้ำมนต์นานมากๆแล้ว วันนี้โอกาสดีก็เลยให้เขาเนี่ย
nó đỏ phụนี่
ดีแล้วดีแล้ว
phụ
พูดหน่อยวะ
นี่ phụ nó phụ trả nó qua
พวกอัว พวกจะ นี่ก็เป็นไข่นะทุกคน
quaที่เรา
พวกจะคว้าที่มันละ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ก่อนมาเดินเดี๋ยวมาดู
有那个有，不去叫，那去要，
เดี๋ยวนี้นะ
我去怎么了？破我都办破我都没。
เดี๋ยวต้องติดดอกไม้ไว้ใส่ในถังน้ำนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรแล้วก็ทำตามหมดนะ ก็ที่ผมหวานให้เขาเนี่ยมาอาบน้ำมนต์ให้ก็คือ ดวงไม่ดีจริงๆทุกคนปกติผมไม่ค่อยอาบน้ำมนต์เลยนะ นี่ถือว่าดวงผมไม่ดีจริงๆถึงจะให้เขา มาอาบให้เนี่ย ก็จะเชิญตัวของวันนี้ <laughs> จะหวานให้เขามาอาบให้นี่ยากมากๆทุกคนปกติเนี่ยเขาจะเข้าป่าตลอดนะขึ้นเขา ทำไร่อะไรบนเขาตลอดนะ นี่ยากมากเลยถือว่าโชคดีมากที่วันนี้เขาว่างนะทุกคน ไม่พอนะ มือแล้วนู่นนะ ใส่เลยมั้งใส่เลยมั้ง ใส่น้ำเลยมั้ง ไม่ใช่เลย น่าจะประมาณนี้มั้งนะ นี่นะ เดี๋ยว ปกติถ้าเป็นพวกไหว้เนี่ยเราจะมีไก่นะแต่ว่าอันนี้เราแค่อาบน้ำมนต์ไม่จำเป็นต้องมีไก่นะ แล้วก็สายสิญจน์เนี่ยโอ้เก่า
那别的
ตายอย่างนั้นวะ เพิ่มไปอ่ะ
我家没了，两个是没的。
อ๋อมีเทียนด้วย พวกดังที่บอยละ
嗯，
ก็โอเคเดี๋ยวเรามา
我贴你两个。
ที่ชื่อก็ได้ นี่นะเขาให้เอาน้ำเข้าไปในบ้านนะ เอามือกูลงมือบ้านเราอ่ะ นี่เขาก็กำลังทำการไหว้พระอะไรอยู่นะทุกคน เราค่ะ นี่ก่อนนี่ดูก่อน ก็อันนี้แล้วแต่ความเชื่อของคนนะทุกคน เราก็จะไหว้พระอะไรก่อนนะ มันมาแต่จงเห็นเลยนะ
ใจไว้
ทำงานมาแป้ง
ไปโผล่ดอน နိုင်မယ်ကိုကျမ်းစာတဲ့ရောညာကိုရပါလို့ဤရှိတယ်ကိုဇောဘောဧခင်ဗျာဥကာဒဥကာဒဥကာဒကာယံဝေဒီကံပြန်ကံသုတရတကယ်နေရတဲ့ကိုမြောက်အောင်ရှိရနာရှိရနာကံကံတန်တဲ့ညာကိုရှုလို့နိုင်ပါဤရှိရလို့ဒီနာမဗျာဥကာဒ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 ကာယံဝေဒီကံပြန်ကံသုတရတကယ်နေရတဲ့ကိုမြောက်အောင်ရှိရနာရှိရနာကံကံနာမမြတ်ကိုရှိလို့ကိုဇောပါဤရှိဗျာ 你到不呀？
那我来了，ไม่เข้า
到，
เข้าเลย
嗯嗯。你看，这种长你这怎么？
对，จะปล่อยวะไม่ได้ยัง
ปล่อยนี่แหละไม่ต้องปล่อย 嗯。这么说，လွတ်လပ်ရေးစိတ်တော်ကြီးတဲ့ဒီစိတ်တွေနဲ့ပြန်ဆဲနေဥက္ကဋ္ဌဝိဒနာလေးရအိဇုံနာစေဇုံနာယေဇုံနာသိကျတိဝိဇေဝိကင်းကျတဲ့ဤတကနောကာရိဟံကမလဘံဘေရှိရတို့ဒီမှာဣဇေယညာတို့ကျွန်းသူအရှိပတောတရလည်းဒီကိုဘုမသောဟောဘုမသောဟောရန်စီပြန်လမ်းစီလမ်းထွက်စီထွက်လမ်းစီလာဣမတပံကိဤဇုံနတ်တောဇုံနာယောဇုံနာဖြစ်တဲ့ကိုဤခံသံဘောဒယကမ္မဤဇုံနာတေဇုံနာယောဇုံနာဣမိတရာဣမေမဒခေသိမဤဗုဒ္ဓတရာဟုကမ္မသံဗုဒ္ဓသာဝိနတရာတိဟိဣမသံဗုဒ္ဓသာသံဗုဒ္ဓသာဝိမနသံဗုဒ္ဓသာဝိနာကသုသလဝိနာပတောဟဘုရားသောမောဩဥလေလူလေသောဟောညာကသံဗုဒ္ဓညာကသံဗုဒ္ဓနေကသံဗုဒ္ဓညာကသံဗုဒ္ဓရေကရာမိတိဣဇဝေရခုခယဗမဗမတတိဝသသေသအောင်နမသဗုဒ္ဓသာဝိနခသတိယနိသာဝရသကသမိကိသောဝေရကရဏီပဒါတိဟိဣမသံဗုဒ္ဓသာဝိနတဗုဒ္ဓသာဝိနသဗုဒ္ဓဣမသံဗုဒ္ဓသာဝိနအသံဗုဒ္ဓသာအောဒူလေဒူလေတော့ဟောအောဒူလေဒူလေတော့ဟောအဲနိတရားကိုတရားနိုင်ပါဘူးတန်တူရောကိုမြတ်ဝေကြပါလို့ရှိတယ်လို့ကောမှုဖြီဤမြအေဇုံနာတွေ့ဇုံနာရွဇုံနာအေဇုံနာပြန်ရှပြန်လမ်းရှလမ်းထွက်ဆက်ထွက်လမ်းရှလမ်းဖြီဟုတို့အောင်တော်တော့ဟောနိမသံဗုဒ္ဓသာဝိနာသမုဒ္ဓသာဝိနာဥဒ္ဒါတိဟေ ပမာပမာတတိဝသစ္စာအောခုခံသောဟောအောခုခံသောဟောအောဒူလေဒူလေသောဟောအောဒူလေသောဟောအောတက်တမသောဟာအောတက်တမသောဟာအောခုခံသောအောပွားအောပွားဒူလေသောဟော你这以为太可能当去。
ไม่อยู่ ได้หรอโอเคเขาบอกว่าให้ลองหา <coughs> เลขดูนะคน
ประมาณ 太不啊。
ก็วานพี่ลองดูนะ ก็เขาบอกให้ลองหาเลขดู เผื่อใครตาดีเนี่ยอาจจะเจอเลขก็ได้นะ แต่ผมเนี่ยดูไม่ค่อยเป็นนะ เพราะผมไม่ค่อยเล่นอะไรแบบนี้ นี่นะ เขาบอกให้ลองหาเลขดู แต่ผมดูไม่เป็นไง ถ้าพี่ๆดูเป็นก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะ
อยู่太可弄呢，可弄的太可弄，
ก็เป็นเลขครับ ไอโยชุดตั้งจะบอกที่อย่างแล้วป่ะ
说的了我。
โอเคเดี๋ยวเรายกน้ำขึ้นมาข้างนอกนะทุกคน นี่ทุกคนหลังจากที่เรา ไหว้พระเสร็จแล้วก็ต้องมาทำพิธีข้างนอกนะผม ประมาณนี้นะ
我呀，
ดูว่า
啊不，
วันนี้เรา
我呀不，
เอ้ย
我一旦不。
หมดไปแล้ว
No.
เรียบร้อยแล้ว ไปเลย ทำไมต่อ ไม่เคยทำนะ ดูไม่ได้โดด
哟，这个这都拿的了，打在里面这摆什么那铺的，这铺的这怎么铺的这些呀？一路我这才高才发这我这铺这这这这冷这冷，小的古的古外的呢，哎呀，你们光外看去光看中，光外不就是古嘛就后来苦了，那么是到这那三万不你没你没有，啊，3万呢，
อ๋อเจอแล้วหมดแล้ว
我，3万3万，到这么，3万，
不得些。
เจอแล้วหมดแล้ว
3万3万。这哇，没毛牌，没唱的错的，古没古讲的。哟，咱了话这找这这，那哦，窟窿，过个个有空有空，有空，哟，咱了话咱来就给这这这，咱完了，木把来路开我这都在我弄不了，我了窟窿，那么这找这了会干会这了找这了给了贵了。完了我。完了，这找这车，不没不得那了，会干了会了了，做了做干，了我就去讲给那三万头了哎对，我来买单呢，
มันได้จุของเยอะ
这二个了，
嗯。
这二个了喂，你带外面了。
จุของชุด ของชุดบ้องอะ อันไปเจอคุยเดี๋ยวข้าวไป
哇，哟，这啥的，我来打出路当没路，没个没昂起不拉有那一昂起不拉的不有没的那养了没给那，这些钢车有破有错也那个没车昂车，你给他讲我一样的，老那个丢个没，老的个做个啥方法的不打车的咕噜车的路车，毛包里铺一里那没有没上万都是这有，上万的上的出来有啊，上万上万，我来去我来矿我来容易上万。上万从老太，上万就给他看，哇！奥格那是我的几个大几几个几个，奥玛达比多样黑的样嘛的也阿玛拉米的，可玛桑布达达维纳达布拉的阿玛桑布达达维纳达玛的的，奥松的的，两点边摔摔的，高那都达达维达那伊萨伊萨那别的那要叫那别的哦。ခွဲတော်မူကြပါ၏ရှင်ဘုရားသည်ကုတုပါ၏ရှင်ဘုရားဂုဏဂုဏဥဒ္ဓမသမန္တိဟိဗမာဗမာတတိဝဂနိသဝရသင်္ခာယမိတိယောင်းစုရှိရန်ပြပြင်ထွဲတဲ့အတွက်အောက်တူလေသူတော့အောက်တူလေတော့ဟောဒါမှအာဆောဆောနော်ဦးလာတာလုံးမရလေပူစနေလာတာပါတို့ကခံကရဦးလာမေမောပါမနေဆောင်ထုံးတဲ့ 在老板的，
ไปแล้ว
นี่นะคนที่เขาก็ตอกไข่นะ น่าจะที่ไร่นะ
เนี่ยละนมไปเอาไปละ
เป็นหลัง
มันจะทำละนมก็ละมันนับพอมันละ
เบ่เลย
นมเลี้ยงก็จะละมันนะ
แล้วมึงนะค่ะ
ละมันนับพอ
นี่เขา
เขาได้ไม่ได้ว่านี่เปล่า
นี่นะเขาตอกนะคน อะไรเริ่มทำเนี่ย
มันก็ที่เสียน่ะ
วันนี้เหรอ
เสียเลยอ่ะ เอามาခွဲဆက်ထွက်ပြန်ဆိုဒီမှာတော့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 ဒီမှာဒီစတနာမရတာဝိနာဘောရဆုံး စေနာ ဝိနာဝိနာလောတရသောဣညာပတောကြနေကြတော့ဒီဣဒံသေယယေတိနာဒီမဘောဓရဝဣညာသမုဒ္ဒရဝိနာပဒတိဟိဓမ္မတံဗုဒ္ဓတဝိနာဣမနတံဗုဒ္ဓတဝိနာသံဃဝိတိနာမတိစေယတတော်ပါ၏တရားတို့ဘုရားတို့မြတ်တို့ရောက်ဘလို့ဤစီယကြရတိုင်ဆုံးဆောင်ကြပါ၏ဘုရားအော်ဒီလည်းဒီလည်းတော့ဟောအော်ခုခံတော့ဟောအော်ခုခံတော့ဟောအော်ဒီလည်းဒီလည်းတော့ဟောအော်ဒီလည်းဒီလည်းအော်တတမတော့ဟောအော်တမတော့ဟောလေဓမ္မတံဗုဒ္ဓဝိနာ这上这来当地后的，这开国太有门这里啊，对对对对，咱们咱ဗုဒ္ဓတဝိနာဝိနာသံဗုဒ္ဓတ ဝိနာ ဝိနာစိတ်တလာတယ်အာ
เอามาเจอกันแล้วเว้ย ภาษารักเสื่อม
这里对的。哎呦，把我摸去搞来门地去啊！你不吵了对那个
เดี๋ยวบอกวัวเลย
啊？哟，这当呢，来哟，么个么呢？特别去我那么大大户，那大龙呢有普朗，那没得，没得，那普朗没得有，是吧？哟，你看这个我做我，那江上罗罗的你啊，你奥你错的，你给他他我一浪我的母我的婆我的婆的么，阿不熊阿熊不对不么你个是都都错，刘母给刘当给他家刘哎呦错了了了了苏干了他干。莫派木两头的鼓，没过一没的大的二路的普拉哟，哎呀你大爷给我也当给普拉这种这样说太哟，莫派木里的就这样的给不得刘母给刘婆给刘母给刘当给的太苦。哟，莫从啊，普拉没得，普拉个对呀，啊普拉了你可会个路。哟，他头两点是一年的多人家，了毛派嘛，他靠，里头他在毛别个丢个门不碰皮的，样子不碰到那个，没碰到了黑那过黑色你这那么碰到不没过这普拉那么的呢？我啥子嘛这叫的伊嘛，这叫的微信刚不的去昂当当，干嘛当不得的为那干不得的，第二度第二度南半个强盗的第二年我，不做南半个强盗的第二度面度。要不罗伊没爹婆爹，罗来参加伊吧，先别。那个给那外头呀，
อืม เออ 我操嘞！不了，跑动，
外头的那不啦
跑动了，เออ
黑婆呀，
ไปแล้ว
黑婆的，
กูคิดดี
嗯，这个上的来，只有下他的没有，
ก็
那不那么他的谁来，那他的，
อ๋อ
只有下个的，
ก็
那他是那他像他我那水下他的黑那破的啊，
เออ
对，
ฮัลโหล
妈的，他有的人该地嘛，那么的，
เออ
还早你的，
ต่อไป
那你
我ถามเลยไม่เลยตีนะกูถามนี่แหละ
啊，
กูถามนี่แหละดีนะ
嗯，
ก็เขาบอกว่าหลังจากที่อาบน้ำมนต์แล้วก็คือ อย่าหยิบตังค์แล้วก็คือห้ามจับตังค์ห้ามจับมีดแล้วก็ ยังไงแล้วก็อีกอย่างคือพ
我来了。
วกยอด พวกผักหรือว่าใบไม้อ่อนๆเนี่ยคือห้ามเด็ดเลยเพราะว่าวันนี้นะ
ဘုရားသန္တဝိနန္တောဗုဒ္ဓသာဝိနဗုဒ္ဓသာဝိယဘုရားပိယဝိညာပိယဥပိယပိယနာဂံသတိယဝိညာသပိယဥပ ဂေါနာဇထသုခလေကံဘောတော်တယောသောံသဝေဒမိသံကောလယသံတုယေယကေယောဒောဘာဝိမေယေခိုယေနံတံချမ်းသာရောက်ပါလို့ရှင်ဗျာ တာလာတာလာအိုလမူဘေအိုတုံးကလေအိုလတိခုထုနိုင်အိုမလေအိုတုံးကလေဝေထိုင်လာဆုံးခလိုက်ထိုင်အိုရမူတာရဖိုးတာရဖူးတာလေဝေထိုင်လာဆုံးဝေထိုင်လာခလိုက်ဝေထိုင်လာယူထုထိုင်လာလေးထိုင်လာစုကိုင်းထိုင်လာသကိုင်းဝေထိုင်လာလေမွေကလေးထိကေထိုင်အိုဆိုအိုခလိုက်လေကဲဖေခေါဖောယောတနေမွေနော်ဘောယေဒါနေတာဒီထေနာတာဒီမဆိုခလိုက်မောဖိုင်အမနီတဲ့ကူမပကလီကိုလည်းမအောင်ဝထိုင်ကိုလည်းမအောင်ဝထိုင်တဲ့ကူတာ
အော်你这里个他的ดูเจนะ
ဘာမ
นี่นะ
โอเค
โอเคนี่นะ
ဒီက
เหมือนจอเนี่ยไปคุณชม
ဒီမှာသံဃောတတဝိဒဣဗံခိတဣတရာလိကမံကမတတိဝဝိဟိတိဟတတိယကမံသံဗုဒ္ဓတဝိနအယပနာတိဟိအယဟတိကမံသံဗုဒ္ဓတဝိနအဟတိဂညဥဒဝိနပဒါဟိဟိဓမ္မလူသလိပြစေယတလိပြယရောတိနိုရှင်ချောယံသောပါဣမနောတောသူကံယတဘာတုတတိက
นั่นนะ โอเค
ခါတော့နေတဲ့မောထောင်းတယ် ဒီလည်းထောင်းတယ်ကိုနေ
แล้ว
ပါလိဆောင်ထားပါလေတရား
ก็โอเคทุกคนผมก็ได้ทำพิธีอาบน้ำมนต์แล้วก็ ห้อยใส่สิ่งที่ฐานเขาทำให้เรียบร้อยนะ ก็ต้องบอกพี่ก่อนนะอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคือผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีมาหลายวันมากๆแล้วมันเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคอยตามผมตลอดเวลานะตั้งแต่ผมไปห้างกลับมาแล้วเหมือนมันตามผมกลับมาด้วย ก็รู้สึกไม่ดีก็เลยต้องอาบน้ำมนต์สักหน่อยผมปกติผมจะไม่เป็นคนที่ อาบอะไรพวกนี้นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ดีจริงๆก็เลยต้องอาบ แล้วแต่ความเชื่อคนก็อย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกก็คือโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมทุกคนก็ ทุกคนมีความคิดของตัวเองนะก็ แล้วแต่พิจารณาทุกคนผมนะรู้สึกไม่ดีจริงๆถึงได้อาบนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามไว้ผมด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ